I have these lucid dreams where I can't move.
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอ๋มและคุณครูปอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปอนและครูแอ๋มนะคะ จะพาเด็กๆทดลองเรื่องอะไรคะครูแอ๋ม
เรื่องเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องน้ำระเบิดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็คงเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวางอุปกรณ์เตรียมพร้อมเหมือนคุณครูเลยค่ะ
อ่าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรู้จักอุปกรณ์ไปทีละชิ้นก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์การทดลองของเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะครูปอน
ค่ะหนึ่งเลยนะคะเด็กๆแก้วน้ำแบบนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะแก้วน้ำเปล่าแบบนี้มีทั้งหมดสี่ใบนั่นเองค่ะใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามแล้วก็ใบที่สี่ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะครูแอ๋ม
ค่ะ น้ำมันพืชนั่นเองค่ะเด็กๆ น้ำมันพืชเด็กๆอาจจะเห็นได้อยู่ในครัวของตัวเองนะคะ หรือถ้าเด็กๆหาไม่เจอให้ผู้ปกครองหาให้ก็ได้นะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะและต่อมานะคะสามนะคะเด็กๆก็จะเป็นน้ำเปล่านั่นเองค่ะเด็กๆเตรียมน้ำเปล่าไว้หรือยังคะ อ่าและต่อมาล่ะคะครูแอ๋ม
ต่อมาก็จะเป็นสีผสมอาหารค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ สีผสมอาหารจะเป็นซองแบบนี้นะคะ สีผสมอาหาร ถ้าเราละลายน้ำแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสีอะไรนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแอ๋มก็เลือกสีแดง สีเขียว สีส้ม และก็สีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้เลือกมาให้เด็กๆสี่สีนะคะ แล้วอุปกรณ์ต่อไปคืออะไรคะครูปอน
ค่ะต่อมาเลยนะคะเด็กๆก็จะเป็นเม็ดฟูโพลีเดนนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะอ่าเหมือนกันเลยเหมือนกับของครูปอนและครูแอ๋มเลยค่ะ
ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะเด็กๆ นั่นก็คือกระบอกพลาสติกไว้ดูดสีขึ้นมาเพื่อจะทำการทดลองนั่นเองค่ะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆก็คงเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงคะครูแอ๋ม
เราเติมน้ำเปล่าลงไปที่แก้วทั้งสี่ใบเลยค่ะครูปอน
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆมองตามครูแอ๋มนะคะ ทำตามเลยค่ะ
เด็กๆค่อยๆเติมนะคะ
แก้วที่หนึ่ง ไม่ต้องเติมเยอะนะคะเด็กๆ แก้วที่สอง แก้วที่สาม และแก้วที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มแก้วนี้อีกนิดนึงนะคะเด็กๆอ่า
อ่าใส่เข้าไปแล้วนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะของแก้วนะคะต่อมาสองเลยก็จะเป็นเติมอะไรเอ่ยน้ำมันนั่นเองค่ะเด็กๆเปิดฝาน้ำมันนะคะแล้วก็เทลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะเด็กๆเด็กๆดูครูปอนนะคะ เวลาเทนะคะเราเทลงไปเลยให้ทั้งหมดสี่แก้วนะคะเท่าๆกันนะคะเด็กๆดูนะคะเห็นไหมเอ่ย เริ่มเทเลยต่อมาแก้วที่สาม อ่าค่อยๆเทนะคะ ต่อมาก็แก้วที่สี่ เด็กๆดูซิแก้วของเราเสมอกันหรือยัง เดี๋ยวครูปอนเพิ่มแก้วที่สองไปนิดนึง โอเคค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สามนะคะ
ขั้นตอนที่สามนะคะเด็กๆคือการเติมสีลงไปค่ะสีผสมอาหารที่เราละลายไว้แล้วนะคะเด็กๆอ่าเราจะเริ่มจากสีสีอะไรเอ่ยเด็กๆดูตามคุณครูนะคะว่าคุณครูใส่สีอะไรลงไป
สีอะไรคะ
สีอะไรคะเด็กๆ
อ่า แก้วที่หนึ่งนะคะ เป็นสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูแก้วที่สองค่ะ
แก้วที่สองเป็นสีสีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆ
อ่า แก้วที่สองสีเขียวนะคะ ต่อมาแก้วที่สามค่ะ
แก้วที่สามสีอะไรเอ่ยสีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆและแก้วสุดท้ายค่ะเด็กๆสีอะไรเอ่ยสีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆ
อ่าและต่อมา อ่า เห็นไหมคะ สีของเด็กๆเป็นเหมือนกับของครูปอนกับครูแอมหรือยังเอ่ย ถ้าเป็นแล้วนะคะเด็กสังเกตดูนะคะ ว่าน้ำกับน้ำมันจะแยกชั้นกันอยู่ใช่ไหมคะครูแอม
ใช่ค่ะอาเด็กๆสังเกตดูนะคะสีจะค่อยๆละลายลงไปข้างล่างสู่ใต้พื้นน้ำนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ เขาจะแบ่งแยกชั้นกันแต่ว่าสีนั้นนะคะ จะลงไปด้านล่างไปหาน้ำนั่นเอง สังเกตดูสิคะว่าของคุณครูกับของนักเรียนที่บ้านเป็นเหมือนกันไหมเอ่ย
อ่าสีเริ่มละลายแล้วนะคะเด็กๆสังเกตดูแก้วของตัวเองที่บ้านด้วยนะคะ ต่อมาต่อมาเติมอะไรคะครูปอน
อ่าต่อมานะคะเราจะเติมเม็ดฟูไปเลยค่ะครูแอม เด็กๆแกะนะคะ
อ่าเม็ดฟูที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆ
แกะเลย ครูปอนจะใส่ไปแก้วละหนึ่งเม็ดนะคะ เด็กๆหนึ่งเม็ดแบบนี้ เราจะมาเริ่มใส่กันเลยค่ะ ใส่ไปแก้วที่หนึ่งนะคะ ใส่ไปแก้วที่สองค่ะ แล้วก็แก้วที่สามค่ะเด็กๆ ต่อมาแก้วสุดท้ายคือแก้วที่สี่ค่ะ
อ่าเด็กๆดูนะคะเห็นไหมคะเม็ดฟูตอนนี้กำลังละลายละลายแล้วเห็นไหมคะการเดือดของเม็ดฟูเด็กๆเห็นไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เม็ดฟูนะคะ แต่ละแก้วนะคะ จะเป็นการเดือดของอะไรคะครูแอมเกิดจากอะไรนะ
แรงดันนั่นเองค่ะเด็กๆแรงดันของเม็ดฟูทำให้เกิดละอองจากสีขึ้นไปเด็กๆมองนะคะระหว่างชั้นน้ำและชั้นน้ำมันค่ะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ พื้นผิวของน้ำนั้นนะคะ เด็กๆ จะทำให้เม็ดฟูนะคะ พุ่งขึ้นมาเข้าสู่ชั้นน้ำมันใช่ไหมคะครูแอม
ใช่ค่ะแต่เด็กๆสังเกตนะคะเม็ดฟูจะไม่สามารถดันขึ้นมาข้างบนสุดได้เพราะว่าชั้นอะไรคะครูปอน
เพราะว่าเป็นชั้นน้ำมันนั่นเองค่ะ ชั้นน้ำมันอยู่ด้านบน ทำให้เกิดแรงดันน้ำ เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เกิดแรงดันของน้ำนั่นเอง ทำให้เกิดการทดลองอะไรคะ
น้ำระเบิดนั่นเองค่ะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าที่โรงเรียนกับที่บ้านเหมือนกันไหมเอ่ย
อ่าเด็กๆดูนะคะว่าของเด็กๆที่บ้านเหมือนกับคุณครูไหม และของใครสวยกว่าคุณครู เด็กๆลงคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเหมือนกับของคุณครูทำให้เด็กๆดูหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมถ่ายคลิปน้องๆนะคะ ส่งเข้ามาที่เพจโรงเรียนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปอนและครูแอ๋มนะคะ ก็ยังมีใบงานมาฝากใช่ไหมคะครูแอ๋ม
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆดูใบงานด้านบนนี้เลยค่ะ ใบงานนะคะก็จะเป็นอะไรคะ ข้อหนึ่งเลย ให้เด็กๆนะคะ เลือกกากบาทอะไรคะครูแอ๋ม
เลือกกากบาทภาพที่เป็นในการทดลองนะคะ ว่ามีภาพอะไรเอ่ยที่อยู่ในการทดลองน้ำระเบิดของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้ารูปไหนที่ไม่ได้อยู่ในการทดลองนี้ต้องกากบาทไหมคะ
ไม่ค่ะ กากบาทไม่ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะครูแอ๋ม ข้อที่สองทำอะไรคะ
ข้อที่สอง ข้อที่สองทำอะไรเอ่ย ข้อที่สองคือให้เด็กๆดูขั้นตอนในการทดลองน้ำระเบิดค่ะ ว่าขั้นตอนไหนคือขั้นตอนการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ รูปไหนเป็นรูปที่เสร็จเรียบร้อยคือรูปที่ถูกใช่ไหมคะครูแอ๋ม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปอนและครูแอ๋มนะคะ ก็ฝากการทดลองน้ำระเบิดไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย